สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอการแบ่งเซลล์ การแบ่งเซลล์ประกอบด้วย สอง ขั้นตอนพื้นฐาน สอง ขั้นตอน ได้แก่การแบ่งนิวเคลียสของเซลล์ และการแบ่งไซโทพลาซึม การแบ่งนิวเคลียสของเซลล์มี สอง รูปแบบ คือการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส และการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเป็นการแบ่งซึ่งทำให้นิวเคลียสทั้งหมดมีคุณภาพและปริมาณเหมือนกัน โครโมโซมหรือหน่วยพันธุกรรมภายในก็เท่ากันและเหมือนกันทุกประการ ซึ่งการแบ่งแบบนี้เป็นการแบ่งแบบพื้นฐานที่สุดในสิ่งมีชีวิตทุกชนิด การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเป็นการแบ่งเซลล์ที่มีความซับซ้อนและขั้นตอนมากกว่าการแบ่งแบบไมโทซิส สิ่งที่ได้คือนิวเคลียสที่มีหน่วยพันธุกรรมลดลงครึ่งหนึ่ง แต่เซลล์ที่ได้ในตอนท้ายของการแบ่งเซลล์คือสี่เซลล์ โดยการแบ่งแบบนี้ใช้ในการแบ่งเพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ อย่างไข่ในเพศหญิงและอสุจิในเพศชาย
วัฏจักรของเซลล์คือ ช่วงเวลาที่เซลล์มีการเตรียมความพร้อมก่อนการแบ่งเซลล์ไปจนถึงการแบ่งเซลล์เสร็จสิ้น ประกอบด้วยระยะอินเทอร์เฟสและระยะที่มีการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสหรือเอ็มเฟส ซึ่งเซลล์ที่ได้จะเจริญเติบโตต่อไปและสามารถแบ่งเซลล์ต่อไปเรื่อยๆได้อีก เช่น เซลล์ร่างกาย วัฏจักรของเซลล์ หนึ่ง ระยะอินเทอร์เฟส เป็นระยะแรกของการแบ่งเซลล์ ซึ่งเรียกได้อีกอย่างว่า resting phase เซลล์ในระยะนี้จะมีขนาดใหญ่ มีเมทาบอลิซึมสูง เพื่อเตรียมพร้อมที่จะแบ่งนิวเคลียสและไซโทพลาซึม โดยมีช่วงการเตรียมสารอาหารให้พร้อมต่อการแบ่งหน่วยพันธุกรรม เพื่อการสังเคราะห์กรดอะมิโนเอนไซม์ เมื่อสารตั้งต้นพร้อมแล้วก็จะเริ่มการสังเคราะห์โครโมโซมเรียกว่า ซินเทติกเฟส ในระยะนี้หากสังเกตดีๆ หรือมีการย้อมสีโครโมโซมจะเห็นโครมาติดเพิ่มขึ้น จำนวนโครโมโซมเพิ่มขึ้นและพร้อมจะแยกตัว สอง ระยะที่มีการแบ่งแบบไมโทซิสหรือเอ็มเฟส ระยะนี้มีการแบ่งนิวเคลียสเกิดขึ้น ตามด้วยการแบ่งไซโทพลาซึม โดยแบ่งเป็นระยะย่อยๆได้สี่ระยะคือ สองจุดหนึ่ง ระยะโพรเฟส ในระยะนี้เส้นใยโครมาตินในนิวเคลียสเริ่มหดสั้นลง โครโมโซมจะเข้าคู่กันและมีโครงสร้างเป็นรูปตัว เอ็กซ์ สามารถมองเห็นได้ชัดเจนเมื่อดูผ่านกล้องจุลทรรศน์ นิวคลีโอลัสซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของนิวเคลียสจะเริ่มหายไป ส่วนเซนโทรโซมซึ่งเป็นออร์แกเนลในไซโทพลาซึมจะเริ่มสร้างเส้นใยสปินเดิลที่มีความแข็งแรง เนื่องจากส่วนนี้จะเป็นโครงสร้างของเซลล์ โดยจะประกอบไปด้วยไมโครทูบูลและโปรตีนอื่นๆ จากนั้นเซนโทรโซมจะค่อยๆเคลื่อนไปยังขั้วทั้งสองของเซลล์ ทำให้เส้นใยสปินเดิลยื่นออกมา สองจุดสอง ระยะเมทาเฟส ในระยะนี้ไมโครทูบูลในเส้นใยสปินเดิลจะจับกับโครโมโซมทั้งหมด ซึ่งเป็นโปรตีนที่อยู่ใกล้กับตำแหน่งของเซนโทรเมียร์ และดึงให้โครโมโซมเรียงตัวอยู่ในแนวเดียวกันบริเวณกลางเซลล์ เรียกระนาบที่โครโมโซมเรียงตัวกันนี้ว่าเมทาเฟสเพลต ในระยะเมทาเฟสนี้เป็นระยะที่เห็นโครโมโซมได้ชัดเจนที่สุด สองจุดสาม ระยะแอนาเฟส คู่โครโมโซมจะถูกเส้นใยสปินเดิลที่หดสั้นลงดึงให้โครมาทิดแต่ละอันแยกออกจากกัน โดยโครมาทิดจะถูกดึงเข้าหาขั้วเซลล์คนละด้าน เป็นกระบวนการแบ่งเพื่อให้เกิดเซลล์ใหม่สองเซลล์ สองจุดสี่ ระยะเทโลเฟส โครมาทิดถูกดึงมายังบริเวณขั้วเซลล์และเกาะกลุ่มกัน เส้นใยสปินเดิลสลายตัวไป มีการสร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียส นิวคลีโอลัสกลับมาให้เห็นในนิวเคลียสใหม่อีกครั้ง โครโมโซมเริ่มยืดยาวออกทำให้เส้นบางลงและเห็นได้ไม่ชัดเจน
เมื่อนิวเคลียสได้รับการแบ่งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบใดก็ตาม จะตามมาด้วยการแบ่งไซโตพลาซึม หรือการแบ่งส่วนอื่น ๆ ของเซลล์เพื่อแยกเซลล์ออกจากกัน ก็มีสองแบบเช่นกัน คือการแยกแบบฟิโลไทป์ ซึ่งเยื่อหุ้มเซลล์จะคอดกิ่วจากสองข้างเข้าสู่ใจกลางเซลล์ ซึ่งเป็นการแบ่งไซโทพลาซึมของเซลล์สัตว์ และแบบที่มีการสร้างผนังกั้นเซลล์ที่เรียกว่าเซลล์เพลตขึ้นตรงกลางและแยกนิวเคลียสออกจากกัน เรียกว่าเซลล์เพลตไทป์ โดยพบได้โดยพืช
การเกิดร่องแบ่งในเซลล์สัตว์ โดยเยื่อหุ้มเซลล์จะคอดกิ่วจากทั้งสองด้านเข้าสู่หัวใจกลางเซลล์ จากการเคลื่อนตัวของไมโครฟิลาเมนต์หรือเส้นใยโปรตีนที่อยู่ใต้เยื่อหุ้มเซลล์ ทำการแบ่งไซโทพลาซึมของเซลล์สัตว์ออกเป็นสองส่วน สุดท้ายเกิดเป็นเซลล์ใหม่ขึ้นจำนวนสองเซลล์
การสร้างผนังกั้นในเซลล์พืช เกิดเซลล์เพลตขึ้นตรงบริเวณกึ่งกลางเซลล์ก่อนขยายตัวออกไปทั้งสองด้านของเซลล์ กลายเป็นผนังเซลล์ซึ่งแยกนิวเคลียสออกจากกัน หลังจากการแบ่งตัวของนิวเคลียส การก่อตัวขึ้นของผนังเซลล์ทำให้การแบ่งไซโทพลาซึมในขั้นตอนสุดท้ายเสร็จสมบูรณ์ สำหรับการแบ่งนิวเคลียสแบบไมโอซิส แม้ว่าจะไม่ได้เกิดในลักษณะของวัฏจักรเซลล์ แต่ก็มีระยะอินเทอร์เฟส โปรเฟส เมทาเฟส แอนาเฟส และเทโลเฟส เช่นเดียวกับการแบ่งนิวเคลียสแบบไมโทซิส แต่มีการแบ่งนิวเคลียสสองครั้ง ดังนั้นการแบ่งในครั้งแรกจึงเรียกไมโอซิส ประกอบด้วยโปรเฟส เมทาเฟส แอนาเฟส และเทโลเฟส ส่วนการแบ่งในครั้งที่สองเรียกไมโอซิส ประกอบด้วยโปรเฟส เมทาเฟส แอนาเฟส และเทโลเฟส และมีการแบ่งไซโทพลาซึมในลักษณะเดียวกับการแบ่งแบบไมโทซิส